สวัสดีครับพบกับดวง1 นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาที่ shirakawago ครับอาจจะหน้ามืดนิดนึงเพราะว่าแดดมันจะส่องมาทางข้างหลังนะครับยังไงเราก็มาดูกันว่าสัปดาห์นี้ ชาววัน อังคารกับชาววันพุธกลางวันจะเป็นยังไงบ้างฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจติดต่อ Dr. Thames Tarot Card นะครับชาววันอังคารดูซิว่าเป็นยังไงตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะ ชาววันอังคาร ชาววันอังคารสัปดาห์นี้ ให้ระวังมีเกณฑ์พบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาลหรือต้องพาใครไปโรงพยาบาลระวังอุบัติเหตุและหรือต้องไปงานศพคนที่รู้จักก็เกิดขึ้นได้คุณเป็นคนมีความสามารถเป็น The Magician นะครับชาววันอังคารช่วงนี้เป็น The Magician หมายถึงว่างานอะไรที่ไม่เคยทำก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันเหมือนฝืนในความรู้สึกในเรื่องบางเรื่อง แต่ก็ต้องทำต่อใช้คำคำนี้นะครับมีเกณฑ์การโยกย้ายที่อยู่อาศัยที่ทำงาน 99.99% หรือต้องมีเกณฑ์การเดินทางแล้วคุณมีความสุขทุกอย่างมันช้าช้าช้าเหลือเกินใจนี้อยากจะหาเงินเยอะๆใช้คำคำนี้นะใจนี้อยากจะหาเงินเยอะๆแต่ที่สำคัญไม่ต้องกังวลใจนะชาววันอังคารสัปดาห์นี้ ช่วงชิงแข่งขันเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ ทำอะไรก็ตามจะค่อนข้างสำเร็จไม่ต้องกังวลใจเลยใช้คำคำนี้เลยนะครับไม่ต้องกังวลใจนะสำหรับชาววันจันทร์ทีนี้เรามาดูว่าชาววันอังคารจะเป็นยังไงบ้าง ว่าชาว อังคารจะเป็นยังไงตั้งจิตไปพร้อมกันนะ ชาววันอังคาร ชาววันอังคารช่วงนี้ก็อาจจะหัวร้อนหน่อย อาจจะหัวร้อนหน่อยคิดไม่ตกกังวลใจในหลายๆเรื่องนะครับปัญหารอบด้านปัญหาเกิดจากคนอื่นทำให้เราต้องคิดต้องแก้เหมือนฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องแต่ก็ต้องทำต่อ นะครับ มีความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องแต่ก็ต้องทำต่อและที่สำคัญคือเป็นคนฉลาดเป็นคนมีความสามารถไม่ต้องกังวลใจนะ ต่อชาวพุธกลางวันนะแล้วก็ที่สำคัญคือเนี่ยทำอะไรหลายอย่างไปพร้อมๆกันเลยในช่วงนี้งานราษฎร์งานหลวงค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะแต่ที่สำคัญคือก็ให้ระวังหน่อยแล้วกันนะครับปัญหารอบด้านทำให้เราต้องคิดต้องแก้หัวร้อนด้วยช่วงนี้ก็อาจจะฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องชาวพุธกลางวันก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะแต่ก็ มันก็ยังทำได้อะมันก็ต้องยังต้องฝืนต่อใช้คำนี้เลยแต่มันก็จะทำได้สำเร็จอยู่เช่นกันนะครับไม่ต้องกังวลใจแต่อาจจะเหนื่อยยากลำบากกายนิดหนึ่งนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับชาววันพุธกลางวันครับ